คลิปนี้เป็นการคุยแบบสบายๆกับนายกอบต.คำเขื่อนแก้ว นายสมาน อุ่นวงศ์ อยากให้ชมแนวคิดวิธีการทำงานของนายกใหม่ครับ
ครับสมาน อุ่นวงศ์ครับ ปัจจุบันก็รับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว บริหารมาได้หกเจ็ดเดือนนะครับ ร่วมคิด ร่วมทำร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนา ซึ่งมีอยู่ สิบหก หมู่บ้าน จากชายแดนมันก็ต่อกับทางนั้นก็โขงเจียม ทางนี้ก็ตำบลคันไหล ตำบลนิคม จุดเด่นของคำเขื่อนแก้วนี่คือทางผ่านการท่องเที่ยว และก็หม้องท่องเที่ยวพร้อม ถ้าจะลงลาวก็ต้องมาแวะนี่ มาแวะตำบลคำเขื่อนแก้ว แต่ภาพรวมแล้วตอนนี้ จุดรองรับมันค่อนข้างสิบ่ บ่ทันเต็มที่นะครับ เพราะว่าผู้ลงทุนน่ะบ่กล้ามาลงทุนบ้านห้วยเวอ หรือกลุ่มหมู่บ้านที่อยู่ริมน้ำ ทั้ง ทั้งเขื่อนปากมูล เขื่อนสิรินธร มีคนมาลงทุนค่อนข้าง ระบบการบริหารจัดการของอบต.ไม่เป็นนิติบุคคล เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง เอ่อ การใช้จ่ายเงิน นอกจากการใช้จ่ายเงินแล้ว ระบบปฏิบัตินี่มันต้องเรียนรู้ และเฮ็ดจั่งใดแผนงานโครงการต่างๆ มันสิลงสู่ประชาชนโดยตรงและเกิดความคุ้มค่าในการลง ลงทุนกับประชาชน ผลผลิตออกมาให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะครับ นี่นี่หลักการเรื่อง อ่า เยาวชนครับ เรื่องเยาวชน เรื่องคนแก่ เรื่อง เอ่อ ไฟส่องสว่าง เรื่องอาชีพ และคนด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งเมื่อผมรวมแล้วผมก็สิร่วมกันมา มาเฮ็ดแผนงานโครงการใดมันสิเกิดประโยชน์ ผมมีมีผลออกมา ผมเลยคิดแผนขึ้นมาแผนหนึ่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงนวัตกรรมใหม่ เป็น เป็นโมเดลที่เราคิดขึ้นนะครับ ตัวนี้มันสิเฮ็ดเป็นลักษณะว่าให้มีการสมัครเข้ามาร่วมโครงการ ให้ผู้ที่สนใจอีหลีอยากเฮ็ดอีหลีบ่ บ่ใช้ระบบบังคับนะครับ ใคร ใครสนใจแล้วเขามีรูปแบบที่มันชัดเจน ภายใน สามสี่ ปีให้เห็นผล แต่คนสิมาเฮ็ดเนี่ยต้อง ต้องมีความพร้อมนะครับ มีความพร้อมเช่น มาร่วมโครงการ ว่าเราสิเฮ็ดหยังเนี่ยเราต้องบอกว่าหนึ่ง คำว่าพอเพียงนี่ก็คือให้มันมีอยู่มีกินแต่ละมื้อบ่ต้องซื้อนะ เช่น บักกูด บักนาวจังซี้นะครับ บาดนี้ผลไม้ต่างๆ บัก บักเงาะที่มันเฮ็ดได้ในหมู่บ้านนั่นก็ ก็สิให้เขาไปปลูก แล้วก็สิมีการติดตามผลตลอดในช่วง สาม ปี สี่ ปี คิดว่ามันสิเห็นผลขึ้นมานะครับ เอาไม้ยืนต้น กล้วยหรือหยังก็สร้างแต่เนื้อที่ก็อาจจะใส่แค่ งานหนึ่งเหมือนเหมือนกับเอ่อโคกหนองนาโมเดลนี่ครับ แต่ของเราสิเล็กกว่านั้นแล้วก็ลงทุนต่ำกว่านั้น นะครับ
อืม
ร่วมของชุมชนเราเปิดโอกาสให้เขามามีส่วนร่วมแต่ว่าเวลามาจริงๆเนี่ยเขาอยากอยากให้เราช่วยเหลือเพราะเขาให้ช่วยเหลือแล้วบัดนี้ คันคันช่วยเหลือแล้วแต่สไตล์ผมผมอยากให้เขา ให้ช่วยตนเองนำ มันจังมันจังถาวรเขาก็ต้องการจังซั่นครับถ้ามันก็ได้ได้ผลอยู่ดอกแต่มันมันมันยังต้องต้องปรับกันอีกถ้ามาปรับต้องอาศัยสมาชิก ให้วิเคราะห์สังเคราะห์ลึกๆแล้วจังจะมาคุยกันนะครับแต่ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะครับความร่วมมือนี่ก็คือ หน่วยงานของผมดีอย่างหนึ่งมันมีแต่คนหนุ่มสาวพร้อมที่ทำงานและก็เต็มใจที่ทำงานเพียงแต่ว่า อ่าภาวะผู้นำหรือการร่วม ร่วมความคิดหยังต่างๆมันยัง ยังบ่ทันลงตัวเพราะมันมีการย้ายดูครับ ย้ายผู้นำแน่โน่นนี่แน่นะครับ มันก็เลย ต้อง ล้อมกันอีกครับที่ผ่านมานะครับการศึกษาเนี่ยมันมีโรงเรียน ก็บ่ค่อยได้สัมพันธ์กันแรงเพราะว่าเกิดจาก รูปแบบการใช้งบประมาณ เพราะว่ามันบ่สามารถสิไปช่วยเอ่อโรงเรียนได้แต่ถ้าสิช่วยได้ก็ต้อง แผนงานโครงการมันต้องต้องไปอีกแบบหนึ่งครับคือต้อง มันต้องเฮ็ดไปตามกรอบครับ เฮ็ดไปตามกรอบของ องค์การบริหารส่วนตำบล เขาก็สิเดือนกรกฎาคมนี่ก็ต้อง ให้ เจ้าหน้าที่ แต่ละกองนี่ เขียนแผนงานโครงการเข้ามาเน้นงบประมาณที่ แต่ละปีนี่ ให้ไปบริการประชาชนเรื่องถนน เรื่องไฟส่องสว่าง เรื่องแหล่งน้ำ น้ำดื่มน้ำใช้และเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเกษตรและก็เรื่องเยาวชนเรื่อง เอ่อ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่ด้อยโอกาสนำ เน้นตัวนี้ว่างบทั้งหมดทั้งมวลที่เขาตั้งไว้นั่น เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเช่นว่าน้ำมันก็ขึ้นเหล็กก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นว่าสิไปพัฒนาก็ต้องมาปรับกันใหม่ มาปรับใหม่มากระจายไอ้มาเขียน ไอ้รูปแบบใหม่แต่ของเดิมใจหม้องจอดพักของรถนะครับ ของท่องเที่ยวเพราะว่าตำบลเฮานี่ รถผ่านรถท่องเที่ยวเนี่ยเยอะเฮ็ดจั่งใดเราสิสามารถ ดึงคนกลุ่มนี้มา โดยให้หมู่บ้านสิบหกหมู่บ้านมา นำสินค้าในท้องถิ่น บ่ว่าสิเป็น อุตสาหกรรมด้วยมือหรือ สินค้าเกษตร ต่างๆมาขาย แล้วก็ มีหมู่บ้านกำนันคือถ้าเราเฮ็ดเป็น ศูนย์โอท็อปได้นี่สินค้าหมู่นี่สิสิทยอยมาขายทั้งปีอย่าง ไผมี เอ่อสินค้าเกษตร หรือจักสานเล็กน้อยเอามาฝากกันขายหรือเอามาร่วมขายนะหมุนเวียนกันไปเรื่อยสิบหกหมู่บ้านหมุนไปเรื่อยมันสิบ่ต่างครับอยู่ประมาณห้าสิบเก้าล้าน เงินห้าสิบเก้าล้านนี่เอ่อมันสิเป็นงบซึ่งใช้จ่าย เป็นเงินเดือน เงินเดือนสมาชิก และก็เจ้าหน้าที่ค่าไฟ อื่นๆ อุปโภคบริโภคในอบต มันสิเหลือเงินลงทุนอยู่แค่ สี่ล้านกว่าสี่ล้านกว่าบาท เป็นงบลงทุนในการพัฒนาเช่นถนนหนทาง ไฟส่องสว่างหยัง ต่างๆ ฉะนั้นถือว่าน้อยอยู่แต่เฮาก็ต้องเฮ็ด งบเกินศักยภาพไว้ให้อบจหรือหน่วยงานอื่นมาช่วยเหลือครับในจุด แต่ก็ต้องเฮ็ดงานเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องข้อกฎหมาย เพราะว่าเป็นนิติบุคคลถ้าเฮาเฮ็ดผิดพลาดมันก็จะลำบากครับในเรื่อง ถือว่าผมอยู่คนง่าย สามารถ พบได้ตลอด บ่ได้ยากจักดีเผลอๆมาผมออกมารับก็ได้ มาคุยกันเปิดใจว่าอยากเฮ็ดหยังมีปัญหาหยังจังซี้นะครับ
เชื่อมั่นว่าความตั้งใจ ความจริงใจ จะช่วยให้ท่านประสบผลสำเร็จครับ